นี่ That Phon เป็นธาตุเก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ หลายคนที่มาบนมาไหว้ไว้ก็ สมหวังเป็นจริง ก็มีหลายเนาะ ท่านผู้ชมในที่สุดเฮากลับมาฮอดทางเขา That Phon เข้าไป That Phon นี่สิบสองกิโลเมตรเนาะเบื้องขวามือ ทางเดียวกันนี่เขาไปเฮือนหินก็ได้ประตูโค้งทางเข้าไป หวังว่าทางสิเป็นทางปูยางอย่างดีเนาะบ้านนาสาร แถวนี้ก็บ้านนาสาร
ท้องฟ้าแจ่มใสดีขนาด
ให้เจ้าขายหมักเบงเนาะ ขายหมักเบง อันนี้แม่นบ้านโพสีแก้วทางไป That Phon จากนี้ไปก็สิประมาณหกกิโลเมตรนี่แหละฮอด That Phon เทื่อหนทางไปนี่ดีเด้ โอ้ขอดอกคูณเพิ่นบ่ได้บ่เนาะ ให้คำให้คูณเนาะ ขอก่อนขอก่อน ขอดอกคูณก่อนเด้อ อยู่โรงเรียนเนาะ เออเพิ่นก็สิบ่ว่า
ให้ข้ามให้คูณนะ
หอมก็
อืม
บรรยากาศทางไปกับสองข้างทางก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาแหละเนาะแถวนี้ เพื่อเป็นอูเขาอูเขาอูปลาอูเขาอูน้ำของแขวงสะหวันนะเขตได้เขตนี่นะ เมืองไชภูทองนี่ทุ่งนาเขาเจ้าหลาย ต้นตาลหลายเนาะเพราะว่าที่เฮามา อยู่ตลาดบางทีนะเขาเจ้าจะเอาหมักตาลมาขายแล้วก็ เอาน้ำตาลน่ะมาขาย น้ำตาลก็เกิดจากต้นตาลนั่นแหละ เอาแนมไปใกล้ๆจะเห็นต้นตาล จะมีอีกช่วงหนึ่งเขาว่าไปใกล้ๆ That Phon น่ะจะมีต้นตาลหลายหลาย โอ้อยู่นี่บักโม่หลายแท้เนาะ <laughs> บักโม่แดงงามแท้ ในระหว่างทางไปก็มีบ้านต่างๆเนาะ อยู่ตามแคมทางบ้านใหญ่ๆได้เนี่ย เบิ่งเพื่อนซ่านก็เจ้าป้าถูกด้วย วันธรรมดาเลย มีแต่เฮือนดินเฮือนกอ
ตลาดห้างมัน
อาจจะเป็นตลาดเช้าหรือตลาด นาค่ำบ้านนาค่ำ บ้านตากแดด
ตากแดดแท้ๆแหละ
มันแดดมันร้อนเนาะ <laughs> เอิ้นบ้านตากแดดเลยเนี่ยเดียวเบื้องซ้ายมือเข้าไป หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร บ้านตากแดด ยินดีต้อนรับ เข้าสู่แดนท่องเที่ยวพระธาตุโพ่น ทางเข้าธาตุโพน ไปซื้อเนาะ
ตาโถ
ไกลฮอดแล้วเด้นี่นะ
บ้านทัด
หนึ่งกิโลเมตร คนคือสิหลายเนาะเบิ่งรถเที่ยวออกมาน่ะ ยังหลายแหละ ปกติแหละเห็นเขาเจ้ามาถ่ายคนหลายหลาย
วันนี้วัน
รถใหญ่จอดเต็ม
วันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวนี้
ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เขาเจ้าพักเวียกพักงาน
วัน เดี๋ยวเห็นเห็นแล้ว
โอ้อยู่ด้านนี้วะ ด้านนี้เด้
มีตู้
ต้นตาลหลายเนาะเมืองนี่เนาะ แล้วเจ้าจอดรถอยู่นอกนี่เลยเหรอ
เข้าไปพุ่น
โอ้มีการเก็บปีป่ะมีคนมาเก็บด้วยฮะ อ๋อ ฝากรถเนาะมีการฝากรถฝากกับฝากเนาะ สร้างรายได้ให้
เข้านี่บ่ละเพาะ
โอ้ยบุญหอดบุญเถิงเลยเด้อมื้อนี้ คำบ่สู้ซนบ่ตั้งใจลิบ่ได้ฮอดได้บุญเฮานี่นะ
ไปมาฮอด
เป็นความตั้งใจ
อ่ะคือซีไปพุ่น
เข้าไปจอดนะ มาจอด
นี่เขาเจ้ากลับเมื่อละ
อ๋อเพิ่งดูรถเนาะ <laughs> รถมาจอดบักหลายๆ
เจ้าได้ถอด
จอดนี่แหละ
อ่ะเขาจะมากินข้าวอยู่นี่เลยวันนี้
เออ ท่านผู้ชมนี่คือลานจอดรถ ที่ว่าในจุดนี้แม่น เขาเจ้าให้ มาจอดรถอยู่นี้เนาะรถเก๋งรถกระบะนี่แล้วก็ เสียค่าฝากคันหนึ่งห้าพันกีบ มื้อนี้ก็รถมาหลายพอสมควร มื้อนี้ถือว่า บุญฮอดยอดเกี้ยวแล้วมื้อนี้ได้มาฮอดที่พระธาตุโพน เฮาอยู่สวรรค์ซื่อๆแต่ว่าเฮาบ่ได้มาจักเทื่อ เป็นเวลาสี่สิบ กว่าปีละ อยู่ไกลซื่อๆได้ แต่บ่ได้มา เบิ่งข้างในเนาะเบิ่งบรรยากาศข้างในว่าสิเป็นแนวใด ธาตุโพนเนี่ยก็ถือเป็น ปูชนียสถาน เก่าแก่ของแขวงสะหวันนะเขต ถือว่า ประชาชนลาวนี่ให้ความ นับถือ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นับถือหลายเดะ หลายคนจะมา ไหว้มาบนไหว้เนาะ มาขอพรมาไหว้มาบนไหว้ บรรยากาศอ้อมรอบ หอกองท่านนะ สูงสามสัน แดดเนาะมื้อนี้แดดหลาย มาเด้อมาเด้อ มาทางพี่เนาะ ต้นไม้ยังแปลกๆเนาะนี่ แดดที่ลึกนี่ อันนี้ประตูโค้งทางเขา วัดเจติยารามพระธาตุโพนฮอดวัดพระธาตุโพนแล้ว <laughs> เว้าบ่ถูกฮอดวัดพระธาตุโพนแล้ว เฮ้ยมาถ่ายรูปปะ ฮอดวัดพระธาตุโพนแล้ว อันนี้จุดจุดถ่ายรูป
ใช่บัดนึง
อะ
นั่งก็ได้ลูกยืนเล่นเร็วแล้ว
<laughs> แดดเนาะมีเนาะ <laughs> ได้ละได้ละ
ซื้อดอกไม้
นะมาซื้อ ดอกไม้ธูปเทียน ไปไหว้พระธาตุอยู่นี่
เดี๋ยวห้าพัน
แบ่งดอกไม้เด้อมันละห้าพัน
เอาแบบนี้นะคะ
เออแบบนั้นแหละ
ใบอันนั้นเป็นชุด แบ่งเนาะ
เดียวพอบอกครอบครัวเฮา
ได้ เอาเป็นครอบครัวก็ได้
เอาไว้หนึ่งดู
เท่าไรก็ห้าพันวะ
โดย
ห้าพันสิบ
อันนี้ก็ห้าพันพอดีสุดละสิบพัน
เออเป็นสิบพัน
ได้ไปที่ได้บอก มาซิโต๊ะมาซิโต๊ะกูจับอันนี้เอา จับดีๆเด้อ
คนมาหลายเนาะโอ้สั่งถ่ายรูปกันหลายขนาดเลย
มาอยู่ตรงนี้ก็สามสิบสาวงานถ่ายร่วมกัน
ก่อนขึ้นลานพระธาตุ ท่านยิ่งต้องนุ่งสิ้น ถอดเกิบ ถอดหมวก อ๋อ ปลดหมวกเนาะ ปลดหมวกปลดเกิบ โอ้ยคือสิฮ้อนแท้นี่ นี่ธาตุโพน เป็นธาตุเก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ หลายคนที่มาบนมาไหว้ไว้ก็ สมหวังเป็นจริง ก็มีหลายเนาะ โอ้ทางนั้นมีหนองพร้อมจะได้เข้าไป ไต่ถูกกันไต่ถูกกัน ให้ลูกไต่ถูกวะไต่ไต่ลูกไต่
แอบกระจากกันแล้วพอ
ไต่ถูกก่อนเนาะ
โหเทียนเยอะเถอะ
แม่นละ แสนซับแสนซับ <laughs> มาบนไว้เด้อแสนซับแสนซับเร็วเร็วๆ แสนซับภายในปีสองพันยี่สิบสองมา
นกไปลูกนั่งลง
ขอให้ครอบครัวอยู่ดีไม่แห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และแสนซับ ถ้าว่าได้แสนซับภายในปีสองพันยี่สิบสอง เราจะมาแก้บะ บะยังไหว จะมาเฮ็ดสังฆทานให้เนาะ คนมาหลายหลาย ถือว่าหลายได้นี่ ตอนตอนเที่ยงเนี่ยร้อนๆ ไปไปแคมน้ำไปร้อนนะ
กินสปาเกตตี
ของใหญ่เนาะ
เจ้ากล้าบตีเตอจะว่าว่าตี
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กูไปไปลบสามบ้าน
อยู่นี่จะมีบูชาพระผายผูกแขนเนาะ
เอาโชคมาในลำให้รวยนึกสิ่งใดขอได้สมปรารถนาเด้อเจ้า
บูชาเท่าไดนี่ บูชาเท่าไดนี่ เก้าหา
ไม่เจอ โอ้โหลูกหาพัน
เอาบ่ บูชาเก้าหาพัน
มันบ่มีเงินน้อยนะ มันแตกได้เหรอ
พระ
สีผ้า
ไปแขวนรถเนาะ
น่ะสลดเจ้า
แขวนรถ พระเนี่ย เจ้าเพชรสลาด
เดี๋ยวเอ็ดแม่คุณยิงอยู่จับไหมฮึ
นี่พระโทน
นี่ก็ใส่รถ
เท่าไดนี่
บูชาห้าสิบพันเจ้า
ห้าสิบพัน
โดย
เอาบ่
อ๋อ
ใส่รถไปบกข้ามาบกของปลอดภัย
พระโทน
ตัวนี้หรือว่าตัวนี้อะ เอาไอ้นี่แบบ
บ่แบบนี้นะ
แบบนี้บ่
อืม
สลัดพระธาตุโพน
เออเออ อ่ะบูชา
ต้มในไทยแล้ว มาแก่การค้าขายหาเงินหาคำ
โอ้ ทำกับเงิน
อันนี้คือ เครื่องรางของขลังเพิ่นว่าเนาะ เอาไว้ ห้อยใส่รถเนาะเพื่อให้ ไปมาตลอดปลอดภัย
จับปะ
เป็นสอยพระก็มี
ลูกมัดใจ
สอยพระก็มี
อยู่บ่เศร้ามีแต่โชคดีเลยเจ้า
บรรยากาศภายในเนาะอันนี้ บรรยากาศภายในวัด มามาเบิ่งหนองปลา ของใหญ่ๆเนาะของใหญ่ ของใหญ่ขนาดเลย
มาแจ้งสิเหรอคะ
เสียง
มักไปใหญ่ให้เจ้า ให้เจ้าเสียง ตัวเสียน เด้จะบ่เห็นไนเตอร์นะ อันนั้นก็สิบสามอันนี้ก็สิบสาม มีบ่พอ
ได้ถือกันสิบสามเนาะเสียงสี่ เสียมซีเสียมรักทักทำอะไรว่า ไปอ่านดูแคมหน้า จุดขายปลา ขายปลาปล่อยปลาอยู่นี่นี่ ใครอยากทำบุญปล่อยปลาก็มาซื้อปลาหน่อยอยู่นี่
ไปปล่อยบ่
ไปปล่อย มาเบิ่งเฮือกันเขาเจ้าเล่นเฮือ น้องนี่ใหญ่ๆเนาะพู มาแต่ฮอดพู เออน้ำสีเขียวเลยเนาะ
ปลาหลายเนาะ
ปลาหลายเนี่ยเพิ่น บ่ได้หาได้นี่นะปลานะ
ปลาน้อยปลากระหลาย
เขต เทื่อน้องเพิ่นเลี้ยงไว้นี่นะบ่ได้ให้หาให้หลายหาหยังได้ มีเท่าใดก็อยู่เท่านั้นแหละปลา น้องเนาะน้องอยู่ที่พระธาตุโพน อ่านดังๆกันที่สิบสาม อ่านเซียมซีเฮากันเนาะ กันนครตอนท้ายดีหลายเหลืออ่าน พระเวทได้ผ่านพ้นเวทให้ทุกประการ จนได้กับตาวบ้านครองราชสมบัติ เป็นกษัตริย์ทรงธรรมนางปองเป็นเจ้า ในกรุงกว้าง ประเซไซ นาคาเรศ คุ้มเหตุเท้าขอเพึงสมภาร จงใจหอมเพึงบุญจอมเจ้าไพบูชากันนี่ เป็นทีพอใจแท้นอ ศัตรูมาร บ่มีมาใกล้ ความผิดของมองใจแต่ก่อน ผลพันได้ โดยดามดังประสงค์แท้แล้ว สาธุเด้อขอให้เป็นจริง ท่านผู้ชมเฮาก็มาไหว้พระไหว้พระธาตุโพนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เฮาก็กำลังสิกลับออกไป คนมาหลาย คนกำลังหลังมาไหลมาเลย คนกำลังมาหลายๆนี่ เฮาก็มาเป็นครั้งทำอิฐ ท่านผู้ชมบริเวณด้านนอกนี่ก็ของฝากของต้อนเนาะเป็นน้ำตาล เป็นเครื่องรางของขลังหยังต่างๆก็ มีขายเนาะอยู่อ้อมแอ้มบริเวณนี้ ร้านอาหารก็มีด้านนั้นใครจะกินข้าวกินอาหารก็ สามารถไปกินได้ เบิ่งเนาะร้านนี้เพิ่นคือว่าเอา หมักตาลมาผ่าอยู่รถขายน่ะ
หมักตาลนะฟ้า
คักแท้เนาะเจ้าเฮ็ดเนาะ
หมักตาลน้ำตาลก้อน
อันนี้ อันนี้หมักตาลถุงเท่าไหร่นี่
โดย ถุงละสิบพันกีบแบบ
สิบพันหวะอันนี้น้ำตาล
น้ำตาลก้อนนะ
เฮ็ดมาจากหยัง
เอามาจากต้นตาลนะ
จากต้นตาลหวะ
จากงวงตาลเลย
อันนี้ได้ขายจั่งใดนี่
จุกเดียวนั่นสิบพันสามจุกเนี่ยนี่เศร้าหาพันกีบ
ซาวห้าวะ
เออ
โอ้วะ
เศร้าหาพันกีบ
นึกว่านึกว่าอันนี้สิบพันบ่แม่นหวะ
<laughs> ขายเป็นจุกแน่นี่นะจุกสิบพันกีบ
อ๋อ <laughs> เออ
ถ้าสามจุกนี่เศร้าหาพันกีบ ลดให้หาพัน
อันบัดนี้บ้านหยังอันนี้
บ้านโพ้นท่า
โพนธาตุ
อืม
เออเดินกว้างๆเนาะ
แมน
นี่ยามเฮ็ดบุญเขาเจ้าเฮ็ดเต็มเบิดเลยว่าแถวนี้
เต็มเบิดเลยว่ะบ่อนจอดรถมีสไลเดอร์มีหยัง้
โอ
คันบ่มีโควิดก็มีลำวงมีหยังนะ
บ่เคยมาจักเทื่อ <laughs> ขอบใจขอบใจเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนรอเบิ่งก่อนอันนี้ต้นตาลนี่เนาะต้นตาล หมากตาลเขาเจ้าก็เอามาจากต้นนี้แล้วก็ ผลิต เอาน้ำมันนะ เอาน้ำของกกตาลเนี่ยนะมา มาเฮ็ดเป็นน้ำตาล จะมีขั้นตอนของเขาเจ้าดอก เพราะว่าแถวนี้ต้นตาลมันหลายนี่นะ อันนี้ก็ต้นตาลคือกันนะ อันนี้บ่แม่น ก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะ เป็นกำลังใจให้ Terry Laos Tours ถึง แสนซับภายในปี สองพันยี่สิบสอง <laughs> หวังไว้อย่างนั้นเนาะเฮามา บนไว้กับพระธาตุโพนแล้ว และสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบใจทุกท่านที่ติดตามชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า